เอาจุ๊บไปดิจุ๊บหอมแก้มแล้วหอมจุ๊บจุ๊บ
หอมแก้มก่อนอะหอมแก้มหน่อย โอ
จุ๊บ้จุ๊บ
ยอะจุ๊บ
เอาจุ๊บแก้มแล้วจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ คร
บอยจุ๊บแก้มัจุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม
บอะจุ๊บแก้มก่อน
จุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม จุ๊บแก้มไหมจุ๊บแก้มไม่ดี
ดูทางนี้
ดีจุ๊บแก้มไม่ดีไป
ทางนี้เยี่ยวแตกแล้วพ่อจ๋า อะจุ๊บจะจุ๊บก็รีบจุ๊บเร็วหอมแก้มก่อน ลูกขึ้นบ้านแล้วนะ ฮะ ลูกเต้าไม่เลี้ยงเหรอ อะไรนะ ไม่ต้องมาตีเนียน ไม่ต้องมาทำท่ากินข้าวโพดหรอก
จุ๊บเลย
วันนี้พามาแล้ว ไป ฮะ
เอาต้องจุ๊บแล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอาจุ๊บเลย ไปจุ๊บแล้วจุ๊บ
โอ้ย
เอาจุ๊บเลยไปจุ๊บจุ๊บ
อะจุบก่อนจุบ โอ้ย อะจุบพี่เพชรบอกว่ากลับเถอะ
มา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 เร็วเร็ว
แม่แม่ดูแม่แม่ดูมองแบงค์
เร็วมา
กลับคนเดียวเลย
มามา
อ่ะบอกให้แบงค์กลับคนเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่ไง
เร็วเร็ว
ไม่กลับไม่อยากไปค่ะแม่แม่ ไม่อยากกลับ
เร็ว
สวัสดีค่ะ พบกับน้องจูเนียร์ family นะคะ ตอนนี้เด็กๆขึ้นบ้านแล้วนะคะ แม่ๆเมื่อกี้ น้องจูต้นหนาว คุณยายดาวขึ้นบ้านแล้ว แต่ว่าเราตามหาแม่วากันอยู่ แม่วาหายค่ะแม่แม่ แม่วาไปไหนเนี่ย เห็นแม่วาไหม เห็นแม่วาไหม พ่อจ๋าเห็นแม่วาไหม ใครเห็นแม่วาบ้างลูกขึ้นบ้านแล้ว พี่ควานว่าแม่วาหาย หมูจูต้นหนาวขึ้นบ้านแล้ว เห็นแม่วาไหม นี่ <laughs> นางเอกอยู่นี่ค่ะ มาทำอะไรอยู่นี่ ลูกขึ้นบ้านแล้วนะ แม่วา มาทำอะไรที่นี่ หมูขึ้นบ้านแล้ว
ลูกขึ้นบ้านแล้วเลยแบบ
ลูกขึ้นบ้านแล้วนะ ฮะ ขอชมวิวตรงนี้แป๊บหนึ่ง ขอชมวิวก่อน ลูกก็ขึ้นบ้าน มันมีวิวอะไรสวยตรงนี้นี่ ฮะ ข้างบนบ้านก็มีข้าวโพดทำไมไม่กิน ลูกกลับบ้านหมดแล้วแม่วา กลับบ้านได้แล้ว
กลับบ้านเลย
มายืนเซเวอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> มายืนเซเว ฮะ มายืนอะไรอยู่ตรงนี้ไม่ทราบ ไหนลูก จะกลับบ้านไหม พ่อจ๋าแอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาดิ นานแล้วแหละ
มานานแล้วพ่อจ๋าบอก แอบย่องมาค่ะแม่แม่ใช่ไหม ลูกเต้าไม่เลี้ยงเหรอ อะไรนะ ไม่ต้องมาตีเนียนไม่ต้องมาทำท่ากินข้าวโพดหรอก <laughs> ลูกขึ้นบ้านหมดแล้วนะคะแม่แม่ มาสารภาพรัก มาสารภาพรักกับพี่เพชรเหรอ ฮะ
มาเร็ว มา
พี่เพชรเขาไม่สนใจเลย ไหนอะบอกอะไรพี่เพชรก็รีบบอกเร็วเดี๋ยวลูกจะลงมาตามนะ อ่ะ ไป
มาลูกมานั่งนี่
เดี๋ยวลูกมาตามเด้ออ่ะส่งจุ๊บก่อนส่งจุ๊บก่อน <laughs> ส่งจุ๊บก่อนเร็ว ส่งจุ๊บก่อน
ส่งจุ๊บเร็วต่อไป ส่งจุ๊บเร็ว
ไปส่งจุ๊บเร็ว
ต่อไปส่งจุ๊บเร็ว
วันนี้พามาแล้วไปฮะ
ส่งจุ๊บเร็วจุ๊บจุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บเร็ว จุ๊บเร็วจุ๊บ
โอ้ย
จุ๊บเร็วจุ๊บจุ๊บ
อะจุ๊บก่อนจุ๊บ โอ้ย อะจุ๊บอะจุ๊บไม่มา นี่
จุ๊บมาแล้วจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
หอมแก้มก่อนอะหอมแก้มหน่อย
จุ๊บ
โอ้ยอะจุ๊บจุ๊บ
เออ
ครับอะจุ๊บแก้มก่อน
จุ๊บแก้ม จุ๊บแก้มให้จุ๊บแก้มไม่ดี
ดูทางนี้
จุ๊บแก้มไม่ดีไปเลย
ทางนี้เยี่ยวแตกแล้วพ่อจ๋า อะจุ๊บจะจุ๊บก็รีบจุ๊บเร็วหอมแก้มก่อน ไม่ต้องไปซูนคิงเขาหรอกแม่แอะแอะลวนลามอีกแล้วแม่แม่ดู แอะแอะทำอะไรอะ ทำอะไรอะ
ยังไง
เออ ทำอะไรเราเนี่ย
อ่ะ
ฮะ หุยหุย
ยกนี้ยังไม่ไม่นี่
แอะมืออะมืออะ ดูมือใครแม่ดูมือ มือเร็วนะเราเนี่ยมือเร็วนะ
จกไปยังไงเลย เขาเอาซอย
ไปแล้ว
ยังจกไปอยู่เนี่ยเขาเอาเสียงเลยล่ะ
โอ้ย แม่วานี่ก็เกินนะคะแม่
จบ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  มาดูมาดูจุ๊บไปดิ จุ๊บไปดิจุ๊บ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 
ฮะ
หอมแก้มจุ๊บจุ๊บเออจุ๊บจุ๊บ
โอ
เออ้
ย
มา
เขาอยากคุยด้วย
มาใหม่มาใหม่
ไอ้ไม่ไปอีกพ่อจ๋าให้เขาอำลากันก่อน ฮะ
ไหน ลูก
ลูกหิวนมไง
หิวเนี่ยเออ
แม่วาลูกหิวนม ทำหน้าเศร้าอีกนะ ทำหน้าเศร้าอีก
พอแล้วพอแล้วมา
ให้เวลาอีก3 นาที มีอะไรจะพูดก็รีบพูด มาโมโหให้เราอีก ไล่เรากลับอีกพ่อจ๋า พ่อจ๋า เขาไล่เธอกลับบ้านก่อน
รถที่นี่อยู่นี่ไปไม่ได้ไม่
พ่อจ๋าว่ากลับด้วยกัน
ลูก นะ
ไล่พ่อจ๋ากลับบ้านก่อน เขินอีกเขินอีกดูเขิน
มาเลยไป
อ่ะ ไม่ยอมค่ะแม่แม่ยังไงก็ไม่ไปวันนี้ หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่กลับ
ไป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 
หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่กลับ พี่เพชรบอกว่ากลับเธอ
ไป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 เร็วเลย
แม่แม่ดูแม่แม่ดูมองแบงค์
ไปเร็วมา
กลับคนเดียวเลย
ไป
อ่ะบอกให้แบงค์กลับคนเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่ไง
เร็วเร็ว
ไม่ไปไม่อยากไปค่ะแม่แม่ ไม่อยากกลับ
มาเร็ว มาเร็ว
อ่ะ ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอีก วันนี้เราได้หอมแก้มนิดนึงก็ยังดี
มาเร็ว
ไม่อยากไป แบงค์กลับก่อนเลย
อะไร
เดี๋ยวเรากลับเองได้
เลยล็อกมาเร็ว
ไปดูลูกรอเรา ให้แบงค์ไปดูลูกรอตัวเองไม่กลับ
ว่าจะมี ก็เป็นแนวมือเสียงตามแนวมือ มากันเลย ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอีกไง
มึงมาใหม่ป่ะ มา
ไม่กลับอีกไม่กลับค่ะแม่แม่
ไม่กลัว
หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่กลับ กลับได้แล้ว
เอา ไปไป เร็วไป
ไม่กิน
ครับ
ไปเลี้ยงลูกต่อ
มา
ไหนลูก ลูกล่ะลูกหายแล้วนะคะแม่ลูกกลับบ้านไปแล้วแหละ
เร็วเร็วเร็ว
พี่เพชร bye bye นะ แม่แม่ดู ลูกขึ้นบ้านหมดแล้วนะคะแม่แม่ยังเหลือแม่วานี่แหละไปรีบเดิน ไปป้าเราไปกันดีกว่าแม่วาป้า
เร็ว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 
ป้า มาเร็ว ยืน action อยู่นั่นแหละมาเร็ว ป้า ไปแล้วนะ กลับกันค่ะแม่แม่